รีวิว ARM Notebook AI PC รุ่นใหม่ล่าสุด มาพร้อมสเปคจัดเต็มแบตเตอรี่ยาวนานทั้งวัน ราคาแค่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อย่างในรุ่น Lenovo IdeaPad Slim ห้า เอ็กซ์ เครื่องนี้เลย สวัสดีครับ พบกับรายการ เรียล Review นะครับ ในคลิปนี้ AdminPong จะมารีวิวกับ Lenovo IdeaPad Slim ห้า เอ็กซ์ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน ARM Notebook หนึ่งใน AI PC และก็ได้เป็น Copilot+ PC อีกด้วย ถ้าใครเนี่ยกำลังมองหานะครับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์พกพาที่สามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้อย่างยาวนานทั้งวันแน่นอน ร้อนน้อยแล้วก็ครอบคลุมในการใช้งานพื้นฐานทั้งหมดเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจเลยสำคัญเลยนะครับตัวนี้ได้แรมมาเลยขนาด สามสิบสอง กิกะไบต์ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์หน้าจอก็เป็น OLED สำคัญเลยตัวชิปประมวลผลนะครับก็จะเป็น Qualcomm Snapdragon X Plus อ่าที่ถือว่าเป็นหนึ่งใน ซี พี ยู ยอดนิยมในอนาคตอย่างแน่นอน เพราะว่าราคามันดี ฟีเจอร์อื่นก็ถือว่าผ่านนะครับ เรื่องของตัวดีไซน์การออกแบบ เรื่องของตัวฟังก์ชันในการใช้งานต่างๆด้วยกัน อย่างตัวเว็บแคมนะครับก็เป็น Full เอช ดี มี Master ระบบ Fingerprint ก็มีมาให้ในตัวอีกด้วย การรับประกันก็เป็นแบบ สาม ปี Premium Care On-Site Service ซ่อมฟรีถึงที่ทำให้นะครับถ้าใครกำลังมองหา AI PC ยุคใหม่ที่ได้แรมเยอะๆ เอส เอส ดี เยอะๆ ในราคาต่ำกว่า สี่หมื่น บาท ตัวนี้เป็นตัวเลือกแรกๆเลย สเปคเต็มๆของ Lenovo IdeaPad Slim ห้า เอ็กซ์ เครื่องนี้นะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ขอเริ่มจากตัว ซี พี ยู ก่อนเลยก็แล้วกัน ตัวนี้เป็น Qualcomm Snapdragon X Plus ทำงานแบบ แปด Core แปด Thread นะครับ ที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ มีนะครับ เอ็น พี ยู ในตัวเลย ซึ่งเป็นหน่วยประมวลผลใน เอ ไอ โดยเฉพาะอย่างตัว Hexagon ความแรงนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบห้า ท็อปด้วยกัน ตอบโจทย์ในการใช้งานหลากหลาย แล้วก็ทำให้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ เป็น Copilot+ PC ด้วยจากทาง Microsoft มั่นใจเรื่องของตัวฟีเจอร์ เอ ไอ ที่จะอยู่ใน Windows สิบเอ็ด ทั้งตอนนี้แล้วก็ในอนาคต ตัว จี พี ยู นะครับ ตัวการ์ดจอเองก็เป็นแบบ on chip Qualcomm Adreno ซึ่งก็ถือว่ามีความแรงเรื่องของการประมวลผลประมาณหนึ่ง แรมนะครับ เป็นแบบ on board มาเลย ขนาด สามสิบสอง กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ บัส แปดร้อยสี่สิบแปด เมกะเฮิรตซ์ ก็ถือว่าตามมาตรฐานของตัว Qualcomm นั่นเอง ตัวเลทนะครับก็จะเป็น เอส เอส ดี เอ็ม จุด ทู เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี นะครับ ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ เป็นแบบตัวสั้น สองสองสี่สอง หน้าจอตัวนี้ก็จะเป็น Sizing สิบสี่ นิ้ว พกพาได้สะดวกแน่นอน Panel เป็น OLED ความละเอียดเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ พิกเซล คมชัดกำลังดี มี refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ ส่วนค่าขอบเขตสีนะครับก็เป็นแบบระดับ ดี ซี ไอ พี สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย แน่นอนว่านะครับมาพร้อมกับตัว โอ เอส เป็น Windows สิบเอ็ด Home แบบ on ARM แล้วก็มีชุดโปรแกรมนะครับ Microsoft Office Home and Student สองพันยี่สิบเอ็ด มาให้ด้วย ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานนะครับ Word Excel PowerPoint ได้ทันทีเลย และสำคัญนะครับก็คือว่าเราเนี่ยสามารถใช้งานฟีเจอร์เกี่ยวกับ Copilot ได้ด้วย ส่งผลให้ในการสร้างสรรค์งานนะครับ พวก Word Excel หรือว่า PowerPoint เนี่ยเราเนี่ยใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยได้ งานเองก็เสร็จเร็วขึ้น แล้วก็สร้างสรรค์ยิ่งขึ้น การรับประกันนะครับเป็นแบบ สาม ปี Premium Care ก็คือบริการซ่อมฟรีถึงที่ถึงบ้าน ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ บาท ถือว่าเป็นราคาที่กำลังดีเลย ก็คือไม่เกิน สี่หมื่น บาท แล้วก็ได้ฟีเจอร์ ได้สเปคครบถ้วนประมาณนี้ ในส่วนตัวสเปคเต็มนะครับ เพื่อนๆสามารถดูตามภาพนี้กันได้เลย และจากที่ผมได้ทดลองใช้งานมากับ Lenovo IdeaPad Slim ห้า เอ็กซ์ เครื่องนี้นะครับ บอกเลยว่าชอบหลายๆอย่างด้วยกันนะ อยากจะมาแชร์กันถึงจุดเด่น อย่างแรกนะครับ มันถือว่าเป็น ARM Notebook ที่ราคาต่ำกว่า สี่หมื่น บาท ซึ่งในสเปคที่ครบถ้วนจัดเต็ม ฟีเจอร์ก็ครบครัน เรียกว่าถ้าใครมองหานะครับ AI PC มองหา Copilot+ PC งบต่ำกว่า สี่หมื่น บาท ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกแรกๆ ถัดมานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง AI PC ที่ตอบโจทย์ในการใช้งาน เอ ไอ ในอนาคตนะครับ รวมถึงในตอนนี้ด้วย ผ่านทางตัว Copilot+ PC นะครับ แล้วก็ผ่านตัวฟีเจอร์ Copilot ต่างๆ ด้วยกัน ทั้งการ gen ภาพนะครับ gen ข้อความ เขียนบทความได้ เขียนอีเมลได้ รวมไปถึงนะครับในการสร้างสรรค์งานอื่นๆ อย่างที่โน้ตบุ๊กยุคก่อนเนี่ยทำไม่ได้ แต่ว่า AI PC ตอนนี้ทำได้แล้ว จากการที่รุ่นนี้เองเนี่ยใช้ ซี พี ยู เป็น Qualcomm Snapdragon X Plus เนาะ มี เอ็น พี ยู ในตัวนะครับ ส่วนในการใช้งานพื้นฐานทั่วไปเนี่ยก็ถือว่ารองรับเป็นอย่างดี ต่อมาก็จะเป็นของตัวสเปคอื่นด้วยกันนะครับ ผมชอบมากเลยนะ แรม สามสิบสอง กิกะไบต์ ใช้งานยาวๆหายห่วง เรียกว่าโน้ตบุ๊กราคาสักไม่เกิน สี่หมื่น บาท ได้แรม สามสิบสอง กิกะไบต์เนี่ยถือว่าตัวเลือกนี้ไม่เยอะนะ รวมไปถึงนะครับตัว เอส เอส ดี เองก็เป็นความจุหนึ่งเทราไบต์อีกด้วย เรียกว่าให้ความจุสูงมาเลย ยาวๆ ไม่ต้องอัปเกรดแล้ว สำหรับตัวหน้าจอก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับ เป็น Panel OLED Sizing สิบสี่ นิ้ว พกพาได้สะดวกแน่นอน ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus ก็ถือว่าคมชัดกำลังดีก็แล้วกัน อาจจะไม่คมชัดที่สุดนะครับ Refresh Rate หกสิบ เฮิร์ตซ์ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เข้าใจได้แล้วก็รับได้เนาะ ส่วนขอบเขตสีนะครับ ก็คือขั้นสูงเลยแบบมืออาชีพ ทำให้เราเองเนี่ยสามารถนำโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ ไปแบบพรีเซนต์งาน หรือว่าทำงานสายครีเอเตอร์ได้แบบจริงๆจังๆ สำคัญเลยนะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มีความเบาแค่ หนึ่งจุดสี่แปด กิโลกรัม แล้วก็บางแค่ สิบหกจุดเก้า มิลลิเมตร เรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กราคาต่ำกว่า สี่หมื่น บาท ที่พกพาได้สะดวกที่สุดอีกหนึ่งเครื่อง และจากการที่ตัวเครื่องบางเบาได้ขนาดนี้ ก็เป็นเพราะว่าวัสดุเองเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ผ่านกระบวนการ ซี เอ็น ซี เป็นอย่างดี ในความแข็งแรงแล้วก็พรีเมียมดูดีเกินราคา ดีไซน์เองก็เป็นแบบ Lenovo อย่างแท้จริงเนาะ ฝาหลังด้านนอกด้านในเรียบง่าย มีความฟังก์ชันประมาณหนึ่ง แล้วก็โดยรวมเองเนี่ยไม่ได้ดูรกหรือว่ารุงรังจนเกินไปนัก ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเหมาะกับผู้คนที่หลากหลายในยุคนี้ พร้อมกันนั้นนะครับ ยังได้เรื่องของความทนทานระดับ military grade ด้วย ตกกระแทก ฝุ่นละออง ความร้อน ความชื้น ความกดอากาศ เครื่องเนี่ยไม่เสียหรือว่าไม่พังง่ายๆ อย่างแน่นอน เขาตั้งใจทำแหละ ให้ออกแบบมา ใช้งานแบบนอกสถานที่เป็นหลัก เพื่อที่เราจะได้พกพาไปใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยจากการที่เป็น ARM Notebook Battery Life นะครับ ก็ถือว่าอึดมาก ๆ เรื่องของการใช้พลังงานนะครับ Power Efficiency มันก็ค่อนข้างต่ำอะเนาะทดสอบมาแล้วนะครับ สามารถดู YouTube ได้ยาวนานประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงด้วยกัน โอ้โห แบตอึดมากทั้งวัน แต่แน่นอนถ้าเราเนี่ยใช้งานหลากหลายกว่านี้นะครับ แบตก็อาจจะลดหลั่นมามากกว่านี้ แต่ส่วนตัว benchmark ประมาณนี้ถือว่าแบตอึดมาก ๆ แล้วเมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊กที่ใช้ ซี พี ยู แบบ เอ็กซ์ แปดสิบหก แล้วก็จากการที่มันเป็น ARM Notebook นะครับ ตัวความร้อนที่เกิดขึ้นเองเนี่ยใช้งานนะครับหนัก ๆ ต่อเนื่องยาวนานนะครับ ตั้งใจ full load แหละ พัดลมเนี่ยเรียกว่าเรื่องของตัวความร้อนนะครับ บอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ พัดลมเองเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่มีเสียงออกมาเลย แล้วก็บอกเลยว่าถ้ากรณีที่เราใช้งานทั่วไปนะครับ แบบเปิดเว็บไซต์อะไรเงี้ยนะครับ ดูหนังฟังเพลงเนี่ยพัดลมไม่หมุนเลย พัดลมก็คือศูนย์เดซิเบลอ่าเรียกว่าเป็นจุดเด่นที่ ARM Notebook ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี ในส่วนอื่นเราเองเนี่ยก็จะได้ฟีเจอร์พื้นฐานที่ควรจะมีนะครับ อย่างเช่นกล้องเว็บแคมแบบ Full เอช ดี ที่คมชัดนะครับ แล้วก็มี เอ ไอ ในการประมวลผลเพิ่มความชัดเข้าไปอีก และนะครับมีเรื่องของระบบ Biometric นะครับ Fingerprint สามารถสแกนนิ้วได้เลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องกรอกรหัสแบบเดิมอีกต่อไป ได้ความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ปลอดภัยยิ่งกว่า ส่วนการเชื่อมต่อนะครับก็ถือว่าครบครันประมาณหนึ่งนะครับ พอร์ต ยู เอส บี Type C Type A นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มีการเชื่อมต่อไร้สายนะครับ เป็น Wi-Fi เจ็ด Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม ทำให้รองรับอนาคตได้แบบยาวๆไปเลย ปิดท้ายนะครับกับอีกหนึ่งจุดเด่นที่ผมชอบก็คือเรื่องของชุดโปรแกรมนะครับ Microsoft Office Home and Student bundle มาให้เลย ติดเครื่องไปยาวๆนะครับ เราสามารถใช้งาน Word นะครับ ใช้งาน Excel ใช้งาน PowerPoint ได้แบบยาวๆ สบายๆนะครับ เชื่อว่าโปรแกรมเหล่านี้ทุกคนเนี่ยต้องใช้งานกันอยู่แล้ว ผนวกกับนะครับจากการที่มีฟีเจอร์ร่วมกับตัว Copilot อีกด้วยทำให้เราเองเนี่ยสามารถต่อยอดนะครับการไปส่วนตัวชุดโปรแกรมพวกนี้ได้เป็นอย่างดี งานเราก็จะสร้างสรรค์ยิ่งขึ้น แล้วก็เสร็จได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น สำหรับข้อควรรู้ก่อนซื้อก็มีอยู่เล็กน้อยเนาะอย่างแรกเลยที่ผมนึกออกหน้าจอนั่นแหละ ผมคิดว่าถ้าได้เป็น refresh rate สัก หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็จะดีกว่า ถามว่า หกสิบ เฮิร์ตซ์โอเคไหม มันก็โอเคนะ แต่ถ้าเลื่อนกว่านี้มันก็จะดีกว่านี้นะครับ ต่อมานะครับก็คือตัวสเปคนั่นแหละ แต่จะเน้นย้ำในส่วนของตัวชิปประมวลผลที่เป็น Snapdragon X Plus นะครับ พูดกันตามตรงนะ มันเป็น ซี พี ยู ที่เบอร์ไม่ได้แรงมาก ในการประมวลผลทั่วๆไป หรือแม้แต่ในการใช้งานแบบกราฟิกนะครับ เล่นเกมเนี่ยพอได้ แต่ก็ไม่แนะนำฉะนั้นแล้วถ้าใครคาดหวังเนาะจะซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ เอาไปแบบประมวลผลหนักๆเป็นหลักเลย หรือว่าเล่นเกมเป็นหลักเลยเนี่ย ผมก็คงจะไม่แนะนำนะครับ ถ้าใครเนี่ยคาดหวังว่าจะเอาไปเล่นเกม ก็อาจจะแนะนำว่าดูเป็น Lenovo ล็อก สิบห้า น่าจะเหมาะสมกว่า ในช่วงราคาเนี่ยนะครับ ไม่เกิน สี่หมื่น บาท มีตัวเลือกเยอะแยะมากมาย ซึ่งเป็นสเปคที่เหมาะสม แล้วก็ได้ตัวการ์ดจอแยกอีกด้วย พามาดูนะครับในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ Utility กันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Lenovo Vantage เนาะซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับล่าสุดเลย หน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นการ Monitoring โดยรวมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นซอฟต์แวร์หมวดต่างๆด้วยกันนะครับสำคัญเลยก็คือตัว device setting ดูสถานะของตัวเครื่องนะครับ ทั้งการปรับโหมดการใช้งานก็ด้วย ว่าจะเป็นโหมดไหน ตอนนี้ผมเองเนี่ยก็ปรับแบบ automatic อยู่นะครับ ให้มันเรียนรู้เลยว่าผมใช้โปรแกรมนี้อยู่ เปิดแบบนี้อัตโนมัตินะครับ power ในการใช้พลังงานนะครับ จากตัว อะแดปเตอร์เอง แล้วก็เช็คสถานะแบตเตอรี่ด้วยว่าตอนนี้สถานะของตัวสุขภาพเป็นอะไรบ้าง ตอนนี้ก็คือยังดีเยี่ยมอยู่นะครับ Display นะครับก็พวกตัว Windows Camera Setting ต่างๆด้วยกัน Sound ก็พวกการปรับโหมดเรื่องของตัว preset ของเสียงนะครับ ว่าจะเป็น Movie Music ต่างๆด้วยกันนะตัวนี้ก็จะเป็นระบบเสียง Dolby Atmos อีกด้วย Input อื่นๆนะครับ Network อะไรอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะพามาดูกันก็คือเรื่องของตัว Lenovo Smart Performance ตัวนี้เองเนี่ยเราสามารถ Set up Tune up เรื่องของตัวความแรงเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยก็จะมีการเช็คให้เราอัตโนมัติ ให้มันแบบเรียกว่าอันไหนเป็นไฟล์นู่นนี่นั่น ตัวเครื่องเองเนี่ยก็จะจัดการให้นะครับทำให้เราสามารถรีดเค้นประสิทธิภาพของตัวเครื่องออกมาได้อย่างดีที่สุด แบบง่ายๆ เพียงคลิกเดียวนะครับบางทีมันปรับค่าพวก utility ต่างๆ ภายในที่บางอย่างเราอาจจะยังไม่ไม่รู้เกี่ยวกับ service ต่างๆนะครับ ตัวนี้เองเนี่ยเรียกว่าเป็นแบบ automatic ให้เลยทำให้มัน friendly สำหรับในการใช้งานพวกตัว malware ต่างๆ อีกด้วยนะครับ แล้วก็จากการที่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับเป็น AI PC นะครับ ตัวนี้เป็น Snapdragon X Plus นะครับ มี เอ็น พี ยู ช่วยประมวลผลด้าน AI โดยเฉพาะ หรือว่าในกรณีที่เราประมวลผลผ่าน หรือว่าถ้าเราเนี่ยจะประมวลผลผ่าน on cloud นะครับก็ทำได้เหมือนกัน อย่างเช่นอะไร การใช้งานนะครับ พวก Word Excel PowerPoint ในส่วนนี้เราสามารถใช้งานนะครับ เอ ไอ เนี่ยมาช่วยสร้างสรรค์งานได้อีกด้วย อย่างเช่น Word นะครับ เราเนี่ยต้องการบทความแบบไหนประมาณไหนเนี่ยเราสามารถ prompt เข้าไปได้ สามารถใส่ material เพิ่มเติมเข้าไปได้ เราเองเนี่ยก็จะได้บทความที่อยู่ใน Word ของเราได้แบบอัตโนมัติ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายอีกด้วย หรือว่ากรณีที่เป็น Excel ก็แล้วกันเนาะ เรามี Data เรามีข้อมูลเยอะนะครับ บางทีมันไม่ได้เรียบเรียง เราสามารถใช้ Copilot เนี่ยมาเรียบเรียงประมวลผลได้ และยังสามารถนะครับในการแปลงเป็นค่าแบบกราฟอีกด้วย ทำให้เราเองสามารถนำไป present ได้อย่างทันทีทันใด ง่ายแล้วก็สะดวกมากกว่าที่เคยมีมา และสำคัญเลยในส่วนของตัว PowerPoint ในการเสนองานนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องมานั่งจัดเรียงนะครับตัวอักษรนะครับ รูปภาพมา matching กันนะครับ บอกเลยว่าตั้งแต่มี Copilot เนี่ยมาช่วยนะครับ การใช้ของเราเนี่ยง่ายมาก แล้วแค่โยนเข้าไปไฟล์นะครับ Data ต่างๆ แล้วก็ภาพประกอบตัว PowerPoint เองเนี่ยจะช่วยประมวลผลโดยใช้ เอ ไอ เนี่ยได้เลยนะ สวยงามลงตัวแล้วก็มีหลาย พี ซี อีกด้วย ทำให้ชีวิตเราเนี่ยง่ายแล้วก็ดีขึ้นด้วยการเปลี่ยนมาใช้ในส่วนตัว AI PC ที่ โอ เอส เป็น Windows สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ และนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ ย้ำทีหนึ่ง Lenovo IdeaPad Slim 5x เครื่องนี้นะครับ เป็น Copilot Plus PC นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานที่แบบพิเศษเลยสำหรับการที่เป็น AI PC ในเครื่องนี้ยุคใหม่แบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัว Recall ในการค้นหานะครับ โดยใช้ เอ ไอ ในการช่วยประมวลผลทำให้เราเนี่ยสามารถค้นหาไฟล์หรือว่าอื่นๆนะครับ แบบง่ายแล้วก็สะดวกกว่าที่เคยมีมาทั้งหมดนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว Co-Creator เราสามารถนะครับ gen ภาพได้อย่างสวยงามแล้วก็สมจริงผ่านทางตัวโปรแกรม Paint โปรแกรม Paint ที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละนะครับ เราเองเนี่ยสามารถปรับตั้งค่าได้ เราอาจจะเป็นการร่างภาพเอาไว้ง่ายๆ แล้วก็ gen เอาก็ทำได้ง่ายเหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของตัว Live Caption ในการแปลภาษาโดยอัตโนมัติแบบ Real Time นะครับ และนะครับในการใช้งานแบบ video call meeting ก็สามารถใช้งาน Live Caption ในการแปลภาษาได้อีกด้วยทำให้ในการประชุมงานแบบข้ามโลกข้ามประเทศเนี่ยมันง่ายและก็สะดวกยิ่งขึ้น ปิดท้ายนะครับกับในส่วนของตัว Windows Studio Effect นะครับทำให้ในการใช้งานแบบวิดีโอคอลประชุมออนไลน์เนี่ยตัวอาศัยนะครับกล้องเว็บแคมของเราเนี่ยที่แบบ Full HD ให้ความคมชัดมากกว่าเดิม และก็แน่นอนในการปรับข้างๆนะครับ พวก Eye Contact Auto Framing ฉากหลังเบลอแบบธรรมชาติ หรือว่าใส่ฉากหลังอื่นๆ ที่เรียบเนียนโดยอาศัย เอ ไอ นะครับ อาศัย เอ็น พี ยู ในเครื่องเนี่ยมาช่วยประมวลผล AI PC เครื่องนี้นะครับ เหนือชั้นมากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปกว่าที่เคยมาทั้งหมดเลย พามาดูนะครับ ผลทดสอบโดยรวมกันกับตัว Lenovo เครื่องนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือตัว Cinebench ไอ สาม คะแนนนะครับ ตัว Multi Core อยู่ที่ แปดพันหกสิบ คะแนน ส่วนตัว Single Core นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง คะแนน ก็ถ้าวัดจากตัว Benchmark ตัวนี้เนาะ บอกเลยว่ามันไม่ได้แรงมากนะ ต่อมานะครับ ความเร็วของตัว เอส เอส ดี ในการอ่านนะครับ อยู่ที่ หกพันยี่สิบหก เมกะไบต์ต่อวินาที ในการเขียนอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสิบ เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ถือว่าเร็วแรงแบบหายห่วงเลยในส่วนนี้ ทดสอบนะครับตัว battery life นะครับ จากการตั้ง setting เอาไว้ก็คือดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ ลดเสียงลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ลดแสงลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ปิดไฟคีย์บอร์ด ปรับเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ ใช้งานได้ยาวนานอยู่ที่ ยี่สิบ ชั่วโมงกับอีก สามสิบแปด นาที ก็ถือว่าแบตอึดประมาณนึงแหละนะครับ แต่ว่าเขาเคลมไว้อยู่ที่ ยี่สิบห้า ชั่วโมง เข้าใจว่าบริบทนั้นจะเป็นการดูวิดีโอแบบออฟไลน์นั่นเองสำหรับตัวหน้าจอนะครับ ทดสอบด้วยตัว Calibrite นะครับ ค่าขอบเขตสีสมก็เป็นตัว โอ แอล อี ดี เลยนะครับ เอส อาร์ จี บี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว พี สาม อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วก็จากการทดสอบนะครับ ใช้งานลองเล่นเกมดู Dota ทูนะครับ ปรับกราฟิกเป็นแบบค่าเริ่มต้น แล้วก็ปรับ resolution เนี่ยเป็นแบบ Full เอช ดี Plus ตาม native ของตัวหน้าจอนะครับ refresh rate ที่ได้เนี่ยออกมาก็จะอยู่ที่ประมาณตั้งแต่แบบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แปดสิบ แล้วแต่จังหวะการ rendering ก็พูดตามตรงนะครับว่ามันไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกมขนาดนั้น แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้ขำๆอ่ะพอได้ แต่ถ้าจริงจังอาจจะมองเป็นพวก gaming ไปเลยน่าจะเหมาะกว่าณตอนนี้ ปิดท้ายนะครับกับในส่วนของการทดสอบอุณหภูมิใช้กล้องนะครับอินฟราเรดดูทำงานแบบ full load นะ อุณหภูมินะครับร้อนสุดเลยของตัวเครื่องจะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปด องศาเซลเซียส บริเวณช่องความร้อนนะครับ เย็นมากๆเลยแหละนะ เรียกว่าถ้าใครชอบโน้ตบุ๊กแบบเย็นๆนะครับ ไม่ร้อนเลยเนี่ย รุ่นนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน ดีไซน์การออกแบบของ Lenovo IdeaPad Slim ห้า เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่ามันก็มีกลิ่นอายของ IdeaPad Series อย่างแท้จริงเนาะ ภายนอกนะครับ ภายในอ่าให้ดูรอบๆก่อน เฮ้ย ดูแล้วก็สวยงามลงตัว เรียกว่าเป็นสไตล์นะครับ เป็น ดี เอ็น เอ ของ Lenovo อยู่แล้วนั่นเอง ผมเชื่อว่าหลายคนที่เป็นแฟน Lenovo ต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนนะครับ ตัวเองเนี่ยตามสเปคนะครับ มีความเบาที่ หนึ่งจุดสี่แปด กิโลกรัม ความบาง สิบหกจุดเก้า มิลลิเมตร ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว อีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างบาง แล้วก็ค่อนข้างเบานะครับ วัสดุโดยรวมตัวเครื่องเองเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยทั้งชิ้นเลย ฝาหลังตามเลขข้างในนะครับ ส่วนตัวดีไซน์นะครับก็เรียบง่ายแล้วก็ดูดี มีโลโก้ Lenovo อยู่หนึ่งจุดด้วยกัน แล้วก็จะมีชิ้นงานด้านบนที่ยื่นออกมาทำให้เปิดฝาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ หน้าจอเองสามารถกางได้เกือบเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะ ก็โอเคนะครับ บานพับก็เป็นแบบแกนเดี่ยว มีช่องความร้อนเนี่ยซ่อนอยู่ใต้หน้าจอในส่วนนี้ พัดลมก็หนึ่งตัวข้างในนะครับ ด้านในตัวเครื่องเองเนี่ยเปิดฝาขึ้นมาแล้วก็จะพบตัวหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับ พื้นผิวแบบกระจก อันนี้ก็ต้องระวังแสงสะท้อนนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ด้านบนเป็นเว็บแคมแบบ Full เอช ดี นะครับ คมชัดเลย มีมัสเตอร์ในการเลื่อนไปเปิดได้ ใช้ก็เปิดไม่ใช้ก็ปิดนะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนติดตั้งเอาไว้อยู่ ตัวขอบหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ สีดำด้านปกติมียางรองปกติ ด้านในนะครับ บริเวณชุดคีย์บอร์ดก็เป็นแบบ full size นะครับ ดีไซน์แบบ Acutype อ่าเรียกว่าเป็นดีไซน์ที่หลายคนชื่นชอบนะครับ เพราะว่ามันโค้งรับกับนิ้วเนี่ยเป็นอย่างดีเลยนะ มีปุ่ม power key ด้านบนนะครับ มีปุ่มทิศทางที่ขนาดใหญ่ซ้ายและขวา ปุ่มขึ้นลงอาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ มีไฟคีย์บอร์ด มีปุ่ม Copilot ซึ่งก็ถือว่าครบถ้วนเลยสมก็เป็น AI PC ในยุคนี้ที่ต้องมีปุ่ม Copilot ตัวนี้นะครับ ส่วนตัว Backlight Keyboard เป็นสีขาว ส่องสว่างสวยงาม ดูและแสงลอดเนี่ยทั้งตัวอักษรที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทยเนี่ยใช้ได้นะครับ สวยงามใช้ได้เลย ดีเลยในส่วนนี้ มีปุ่ม power อยู่ที่มุมขวาบน มีไฟสถานะอยู่ มีลำโพงนะครับสอง สองตัวติดตั้งเอาไว้อยู่ ในส่วนของตัวเสียงเนี่ยก็ถือว่าดีประมาณหนึ่งนะครับถัดลงมาจะเป็น touchpad ขนาดใหญ่นะครับ ดีไซน์แบบซ่อนปุ่มเอาไว้ คลิกซ้ายคลิกขวา แต่เราเองเนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างปกติเนาะ แล้วก็สามารถใช้งานแบบ multi gesture ได้นะครับ ใช้ สาม นิ้ว สอง นิ้วก็ว่าไป ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็น fingerprint ไว้สแกนลายนิ้วมือเพื่อเข้าใช้งานทางตัว Video Hello ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องคอยกรอกรหัสแบบเดิมๆอีกต่อไปนะครับ รวดเร็วแล้วก็สะดวกดีปลอดภัยด้วย มีโลโก้ Lenovo อยู่อีกหนึ่งจุดด้วยกัน ส่วนอื่นก็จะเป็นสติ๊กเกอร์เป็นแบชนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Snapdragon X Plus มุมของตัวสเปค ซี พี ยู มาดูกันต่อที่ตัวเครื่องด้านล่างกันแล้วกันนะ ในส่วนของตัวนะครับที่เป็นยางรองแบบนี้นะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังจะสูงหน่อย มีช่องดูดลมเข้าไปนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะแกะให้ดูด้วยอีกทีหนึ่งนะ มีนะครับตัวแบชนะครับตัวสติ๊กเกอร์ที่เป็น Windows License ติดตั้งเอาไว้อยู่ ขอบขอบตัวเครื่องล่ะมีอะไรบ้าง ด้านหลังนะครับมีอะไรนะครับเรียบง่ายเลย ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C สามจุดสอง นะครับ หนึ่ง ช่อง เป็นแบบ Full Function ต่อจอแยกได้ ชาร์จไฟได้ โอนข้อมูลได้นะครับ แล้วก็มีไฟสถานะด้วยในการชาร์จไฟกลับเข้าเครื่อง ต่อมาก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ หนึ่ง ช่อง แล้วก็ ยู เอส บี Type C สามจุดสอง นะครับ Full Function อีกหนึ่งช่องด้วยกัน ถัดมานะครับก็จะเป็นช่องต่อหูฟังและไมค์ สามจุดห้า มิลลิเมตรแบบปกตินั่นแหละ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type A สอง ช่องนะ ดีเลยในส่วนนี้ และ Micro เอส ดี Card Reader อีกหนึ่งช่องนะครับ สุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นไฟ Indicator บ่งบอกสถานะของตัวเครื่อง ตอนนี้ก็ sleep อยู่ มันจะมีไฟเหมือนแบบหายใจนะครับ โดยรวมดีไซน์สวยงามถูกใจใครหลายๆคนอย่างแน่นอน มาลองชั่งน้ำหนักเครื่องจริงกันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่แปด กิโลกรัมนะครับ นิดๆนะครับ และเมื่อชั่งรวมกับตัวอะแดปเตอร์นะครับ แบบหัวชาร์จ Type C เป็นแบบเรียกว่าอะแดปเตอร์มีหัวปลั๊กในเส้นเดียวเลยนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหก กิโลกรัม ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เบาแล้วก็พกพาได้สะดวกอย่างแน่นอน สรุปปิดท้ายรีวิวกับ Lenovo IdeaPad Slim 5x นี้นะครับ บอกเลยว่าถ้าใครอยากได้ ARM Notebook หน้าจอ สิบสี่ นิ้ว สเปคครบเครื่องครบครัน ในราคาต่ำกว่า สี่พัน บาท ตัวนี้น่าซื้อมากเลย เพราะว่านอกเหนือตัวสเปคแล้วนะครับ ดีไซน์ก็สวยงาม จอก็เป็น โอ แอล อี ดี น้ำหนักก็เบา ตัวเครื่องก็ยังบาง แบตเตอรี่ก็ยาวนานนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อก็ถือว่าครบครันประมาณหนึ่ง ทำให้ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มของ AI PC ยุคใหม่อย่างแท้จริง สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้ได้แพลตฟอร์มเป็น Copilot+ PC อีกด้วย ตอบโจทย์เกี่ยวกับงาน AI ในอนาคตที่ประมวลผลแบบ on chip ใช้ เอ็น พี ยู ในการช่วยประมวลผล ผ่านทางตัว Windows สิบเอ็ด Home นะครับ หรือว่าอาจจะมีซอฟต์แวร์อื่นๆเพิ่มเติมในอนาคตก็เป็นไปได้ ซึ่งก็เหมาะกับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กแบบใช้งานปกติทั่วไป เน้นแบตเตอรี่นานๆ พกพาสะดวกมากกว่า อาจจะไม่เหมาะกับพวกแบบใช้งานหนักๆ หรือว่าพวกเล่นเกม ถ้าใครอยากได้ในกลุ่มนั้นอาจจะมองหาเป็นพวกล็อกน่าจะเหมาะสมกว่า เอาละครับ ก่อนจากกันไปเพื่อนๆมีความเห็นอะไรบ้างกับตัว Lenovo เครื่องนี้ก็มาบอกกันได้เลยนะครับ ปิดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ชวนพูดชวนคุย กด sub กด follow กันด้วยสำหรับในคลิปนี้นะครับ เรียล Review AdminPong ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
Lenovo, Lenovo.